สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่มูลนิธิสังคมสุขใจ ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานรวมพลังขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ เพื่อเราเพื่อโลกกับงานสังคมสุขใจครั้งที่แปด หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานพิธีเปิดงาน รวมพลังขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ เพื่อเราเพื่อโลก กับงานสังคมสุขใจครั้งที่แปด โดยกล่าวว่า ภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อสังคมในทุกด้าน เราทุกคนได้เรียนรู้เรื่องของการปรับตัว เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เกิดการขับเคลื่อนสังคมในรูปแบบใหม่ๆ ยิ่งเห็นได้ชัดว่าผู้คนให้ความสนใจการพึ่งพาตัวเอง เรื่องของสุขภาพองค์รวมมากขึ้น ทำให้ความต้องการอาหารอินทรีย์เติบโตอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา รวมไปถึงเกิดกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์รายใหม่เพิ่มขึ้น นับเป็นโอกาสอันดีที่ในงานนี้คนในห่วงโซ่อาหารอินทรีย์จากทั่วประเทศ ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ออกไปในวงกว้างเพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงอาหารปลอดภัยได้มากขึ้น
อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการนำร่อง ซึ่งได้ทำมาตั้งหลายปีละ งานสังคมสุขใจปีนี้ก็เป็นปีที่แปด โครงการจริงๆอายุกว่าสิบปี นี่ก็ถือว่าได้ได้ทำไปแล้ว เป็นอันมากแม้จะอยู่ในพื้นที่อำเภอสามพราน แต่ก็มีผู้คนที่มาร่วมกันแสดงผลงานให้มันเกิดเป็นที่ประจักษ์นี้มากมายจากหลายจังหวัดทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะเรียนว่าทุกท่านที่มาร่วมกันขอให้เกิดกิจกรรมที่สร้างสรรค์เช่นนี้ในเรื่องของสังคมอินทรีย์เนี่ยจงมีความมุ่งมั่น แล้วก็อยากที่จะแลเห็นว่าเป็นการทำเพื่อที่จะให้เกิดการเลียนแบบ หรือว่าการเดินตามในทิศทางที่จะเป็นการพัฒนาประเทศในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้กับจังหวัดต่างๆ หรือแม้แต่ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ว่า มองไปถึงแม้กระทั่งต่างประเทศในประชาคมอาเซียน หรือแม้กระทั่งประเทศอื่นๆ ซึ่งช่วงนี้เราต้องถือได้ว่าเป็นโอกาสทองอย่างมากเลย ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างมาก
<laughs> ด้านนายอรุณนวราช เลขานุการมูลนิธิสังคมสุขใจได้กล่าวว่า นอกจากจะเป็นการรวมพลังคนในห่วงโซ่สังคมอินทรีย์ที่ครบถ้วนมากที่สุด คือมีทั้งเกษตรกรอินทรีย์ในเครือข่ายสามพรานโมเดล และจากเครือข่ายอื่นๆ ครอบคลุมทุกภาคของประเทศกว่า สองร้อย ราย มาร่วมกันในงาน ที่พร้อมแชร์องค์ความรู้ต่างๆ เทคนิคการทำเกษตรอินทรีย์ ขั้นตอนการได้รับการรับรองอย่างมีส่วนร่วมหรือ พี จี เอส เทคนิคการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็ง การแปรรูป การลดต้นทุน และการพึ่งพาตนเองได้ ที่สำคัญในงานนี้ยังมีการเปิดตัว Organic Heroes สิบเก้า คน ซึ่งมีประสบการณ์เฉพาะทางที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อมาเป็นต้นแบบ และสร้างแรงบันดาลใจในการทำเกษตรอินทรีย์สำหรับทุกคนที่สนใจ สำหรับงานสังคมสุขใจครั้งที่ แปด จัดในพื้นที่สวนสามพราน บริเวณรอบๆตลาดสุขใจ และหมู่บ้านปฐม ซึ่งมีความร่มรื่นและสวยงาม ภายในงานแบ่งเป็น สี่ โซนกิจกรรมได้แก่ โซน เอ สนุกกับการเลือกช็อปสินค้าเกษตรอินทรีย์จากตลาดสุขใจ สดจากไร่ ใหม่จากสวน สินค้าอาหารปรุงสด มีบูธความรู้วิชาการ นิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ โซน บี ค่ะ มีสินค้าหลากหลายจากเครือข่ายตลาดสีเขียว และบูธโทก้าแพลตฟอร์ม ที่ชวนทุกคนมามีส่วนร่วมขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ สมัครสมาชิกรับ Earth Point ห้าสิบ แต้ม นำไปแลกซื้อสินค้าและแลกรับโปรโมชั่นต่างๆ ภายในงาน และโซนนี้ยังมีการเรียนรู้เรื่องของการจัดการขยะ อาหาร ขยะพลาสติก และร่วมสนุกไปกับ Event Pass Application ที่เปิดให้สมัครสมาชิกเล่นเกม พร้อมลุ้นรับรางวัลอีกด้วย โซน ซี ค่ะ ยังมีของดีให้ช็อปจากเครือข่ายเกษตรกรอินทรีย์ ภายใต้เซ็นทรัลทำวิสาหกิจเพื่อสังคม สปก.ซึ่งมีทั้งของสดของแปรรูปมากมาย รวมไปถึงมีสินค้างาน Art and Craft สุดชิคให้ช็อป มีกิจกรรมสำหรับเด็กเช่น สมุนไพรไวซน ดี ไอ วาย ทำกระเป๋าผ้าจากสีธรรมชาติ มีเวทีกิจกรรม เสวนาชวนคุยหัวข้อต่างๆ จากคนอินทรีย์ต้นแบบและ Organic Hero สิบเก้า คน มาร่วมแบ่งปันความรู้ และโซนดีค่ะ ชมบรรยากาศสบายๆ ในหมู่บ้านปฐม มีฐานเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ ทั้งการทำปัจจัยการผลิต การแปรรูป งานนี้นะคะ เป็นโอกาสให้กับเด็กได้สัมผัสและเรียนรู้วิถีชาวนา แบบได้ทดลองทำจริง เช่น ดำนา สีข้าว และฝัดข้าวเป็นต้นค่ะ